โอ้ย พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พามาตกเบ็ด ไป action action อันนี้ turn round action ก่อน <laughs> พ่อใหญ่พามาตกเบ็ดนะ โอ้ย นก อากาศดี อากาศดีอีหลีอะ มันเลิศสะแมนแตนเลย บ่หนาวกันบ่ พากันเล่นน้ำนี่ อากาศมันหนาว พากันเล่นน้ำเซยเบิ่งดูล่ะ มันบ่หนาวกันติ เลิศสะแมนแตนเลย มันก็เป็นร้านอาหาร ตกเบ็ดแล้วก็สิให้เพิ่นนี่ล่ะมาเฮ็ดอาหารให้กินนี่ โอ้ กว้างหูกว้างตา Honey, can you action beautiful view, action make handsome. Good boy. บอกเฮ็ดหยังสิเฮ็ดเด้ มันมีผัวดีเลิศประเสริฐศรีซะ <laughs> งานการบ่ทำ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน กินแล้วก็เที่ยว เที่ยวแล้วก็กิน เที่ยวแล้วก็นอน อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง กิจวัตรประจำวันยายชมกับผัว ขี้คร้านนี่ได้ ผัวขี้คร้าน เป็นแนวนี้ล่ะ อย่าสิเอาเด้อผัวขี้คร้าน มันบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน งานยามเว็น งานยามคืนบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดเลย มีแต่กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินอยู่หั่นน่ะ แม่นหยัง บ่แม่นสาหร่ายบ่ โอ้ น้ำแม่ใสติ้งเลย พุ้นน่ะ ไปตกเบ็ดกันน่ะ เบิ่ง พุ้นน่ะ ก็ไปตกเบ็ดกันได้นี่ พุ้นน่ะ พากันตกเบ็ด เลิศสะแมนแตนเลย นี่ล่ะเพิ่นว่ามีผัวขี้คร้าน งานก็บ่ทำ เห็นบ่ <laughs> ตกแลงมากินเหล้าแล้วก็เต้น <laughs> มีแต่สิเต้น เต้น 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 เต้นจนเสียเส้นพุ้นแหล้ว เลิศสะแมนแตนคือเก่า <laughs> งามคักพุ้นน่ะ สีแหม โอ้ย สีแหม สีงามคัก มันเลิศสะแมนแตน ตกแลงมากินเหล้าแล้วก็เต้น เต้นไปเต้นมาก็เหมือนคนเสียเส้น เสียเส้นมันก็เหมือนคนเสียเส้น ไปเบิ่งเพิ่นตกปลาก่อน ไปไป Go fishing.
Huh?
Go fishing.
I haven't bought the right rod.
<laughs> เลิศสะแมนแตน เบิ่งหมู่เพิ่นไปนี่ก่อน โอ้ย งามคัก กว้างสุดหูสุดตา มีอิหยังให้ตก มีปลาอยู่ติแถวนี้ มันมีปลาอยู่บ่ พากันมาตก เป็นมาตกเบ็ดที่มาเล่นโทรศัพท์นี่ สิได้กินแลงบ่ล่ะ กลับบ้านนี่แม่เอาค้อนทุบหัวซะเนาะ เบิ่งเนาะ เบ็ดก็ยังตั้งเป็นคันลำอยู่ นั่งเล่นโทรศัพท์เฉย โอ้ ใส่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เด็กน้อยซุมื้อนี้ <laughs> ใส่มาตกเบ็ดมาเล่นโทรศัพท์เฉย โอ้ สิได้บ่ล่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่ง เลิศสะแมนแตนคือเก่าพี่น้อง